โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยสวยโอ้โหเฮ้ย มา <laughs> มาแล้วทุกคน BIGWIN 4,900 โอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่น slotxo เว็บเดียวกับแป๊บนะฮะระบบ auto ฝากถอนเร็วเกมไม่หน่วงไม่กระตุกเล่นผ่านแอปได้สมัครวันนี้รับโบนัสฟรี 50% นะฮะ add ไลน์ไปที่ @pap8 นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับแปปปั่นอยู่เช่นเคยนะครับวันนี้แป๊บจะมาเล่นเกมสล็อตโรม่านะครับด้วยทุน 1,000 บาทนะครับตามคำเรียกร้องของ แฟนคลับนะครับแป๊บทั้งหลายนะครับจากกิจกรรมแปปปั่นให้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาประกาศผู้โชคดีนะครับว่ามาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับมีคนดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับผู้โชคดีของเราวันนี้นะครับก็คือ แต่ คุณบอมนะครับขึ้นหน้าจอมาแล้วนะคุณบอมนะครับบอมทุน 1,000 แตก 5,000 ครับสล็อตโรม่าอยากแตกมากเลย ดูพี่คลิปแรกครับกดติดตามแล้วนะครับคุณบอมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้มาปั่นให้คุณบอมนะครับทุน 1,000 แตก 5,000 นะครับถือว่าไม่หนักอะไรมากนะ ก็ถือว่า พอน่าจะพอไหวนะครับผมเล่นไปเลยนะ โอเควันนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ มาที่เกมสล็อตโรม่าแล้วกันเนาะมา โอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นช่วงเที่ยงคืนนะครับ มาดูกัน อันนี้ผมไม่กดโหมด auto ไม่กดโหมดเทอร์โบดูนะครับเล่นโหมดระดับสูงนะครับโอ้โหสวยครับมงกุฎฮะมา300ครับ bet 45 บาทนะ สวยครับสวยครับถือว่าเป็นเลิกงามยามดีนะครับอันคลิปนี้น่าค่าแกนน้อยมากเลยนะคือ700เองนะครับ ค่าแกนน้อยมากนะเหมือนจะแตกยากเลยทุกคน ผมเพิ่ม bet 450นะครับแตกปุ๊บผมเพิ่ม bet เลย <laughs> มันจะได้จบทีเดียวนะทุกคนถ้าแบบมันแตกมา 5,000 ปุ๊บก็คือจบคลิปเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยสวยโอ้โหเฮ้ย มา <laughs> มาแล้วทุกคน BIGWIN 4,900 โอ้โห จบคลิป <coughs> โอ้ย <coughs> โทษทีฮะจบคลิปครับทุกคน 5,200 นะครับคุณบอมรับเงินไปนะครับเดี๋ยวผมติดต่อไปหลังไมค์แล้วกันนะครับคุณบอมฮะ โอเคครับผมวันนี้จบคลิปนะครับ 5,200 บาทนะจะทำการโอนให้คุณบอมนะครับถ้าได้รางวัลแล้วก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆในคลิปด้วยนะครับใต้คลิปนี้เนาะ โอเคครับเรากิจกรรมแปปปั่นให้นะครับคลิปนี้ก็จัดอีกเช่นเคยนะครับทำตามกติกาใต้คลิปเลยนะครับในช่อง description นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครที่สนใจรับสูตรก็สามารถดูกติกาใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่น slotxo เว็บเดียวกับแป๊บนะฮะ ระบบ auto ฝากถอนเร็วเกมไม่หน่วงไม่กระตุกเล่นผ่านแอปได้ สมัครวันนี้รับโบนัสฟรี 50% นะฮะ แอดไลน์ไปที่ @pap8 นะครับ